สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทุกการติดตามมื้อนี้เขาคั่วคือเก่านะคะเนาะพี่น้อง ยายวาดพาพี่พาน้องเขาคั่วตำน้ำพริกค่ะ น้ำพริกน้ำพริกค่ะ อันนี้ยายวาดคั่วแล้วค่ะพี่น้องคั่วพริกแห้ง คั่วพริกแห้งหัวหอมหัวกระเทียมค่ะพี่น้องคั่วแล้วเรียบร้อย ยายวาดจะตำน้ำพริกปลาย่างค่ะวันนี้ ปลาช่อนย่างค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะเหลืองอ๋อยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายวาดจะตำตำน้ำพริกค่ะพี่น้อง ตำน้ำพริกปลาย่าง ใส่พริกแห้งคั่วหัวหอมหัวกระเทียมค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะอันนี้คือผักแก้มนะคะเนาะพี่น้องผักจะเอามาแก้มกับน้ำพริกปลาย่าง อันนี้คือน้ำปลาร้าต้ม น้ำปลาร้าต้มสุกสุกแล้วนะคะ อันนั้นคือยายวาดกำลังลวกผักค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผักที่เราจะเอาไปแก้มค่ะพี่น้อง ยายวาดลวกอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวยายวาดสิพาไปตำน้ำพริกนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายวาดสิพามาตำค่ะปลาช่อนย่าง แล้วก็ลวกผักไปด้วยผักแก้มนะคะเนาะ น้ำพริกบ่มีผักกับซ้ำมาบอกค่ะพี่น้องมันไม่อร่อยค่ะน้ำพริกต้องมีผักนะคะปลาช่อนย่างและยายวาดจะตำค่ะพี่น้อง ตำปลาย่างทำน้ำพริกวันนี้เมนูกลางวันอีกแล้วนะคะ เมนูกินผักค่ะพี่น้องหาแนวมากินผักนะคะเนาะผักเยอะๆค่ะพี่น้องผักเยอะๆยายวาดกำลังลวกผักอยู่นะคะ มาค่ะมาเรามาลงมือตำน้ำพริกค่ะพี่น้องไปค่ะ ตำน้ำพริกนะคะตำน้ำพริกค่ะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกตำน้ำพริก วันนี้น้ำพริกปลาย่าง เพิ่มแสงสว่างหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักยายวาดก็จะสุก ผักก็จะสุกนะคะทำสองอย่างคู่กันไปค่ะจะได้เสร็จเร็วๆโมโหหิวไม่ได้นะคะต้องใจเย็นๆค่ะ <laughs> ทำสองอย่างคู่กันไปเลย ต้มผักจิ้มน้ำพริกนะคะต้มผักจิ้มน้ำพริก ยายวาดก็จะมาตำปลาย่างค่ะตำปลาย่าง ปลาช่อนย่างปลาช่อนย่างเอามาทำน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาย่างค่ะ มื้อนี้ยายวาดสิใส่เป็นพริกแห้งค่ะพี่น้องพริกแห้ง ยายวาดบ่เอาพริกสดนะคะเราบ่เอาพริกเอ่อหยวกพริก นี่มาร่วมค่ะมื้อนี้สิใส่เป็นพริกแห้งค่ะเห็นบ่เนาะค่ะพี่น้อง ครกครกครก อืม ปรับขึ้นมาหน่อยสิปรับขึ้นมาหน่อยสิเห็นครกไหม เห็นครกไหม เห็นครกไหมพี่น้องเห็นครกบ่ค่ะ ครกครกครก เห็นเขาตำบ่เนาะค่ะเนาะ เราเห็นเราตำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตำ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 แล้วก็สิเห็น เห็นตำน้ำพริก เห็นเนาะค่ะเนาะเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่คือพริกแห้งที่ยายวาดคั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คั่วพริกเอาไว้ วันนี้ยายวาดจะใช้เป็นพริกแห้งค่ะพี่น้องคือสีหอมยายวาดคืออยาก อันนี้ก็สูตรชิดอยากกินนะคะ สูตรชิดอยากกินค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสิบ่เผ็ดเผ็ดเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเผ็ดเกินไปเดี๋ยวเราก็ตัวเราเองนั่นแหละจะกินไม่ได้ค่ะพี่น้องเฮ็ดตามใจเฮาชอบเนาะค่ะเนาะตำพริกก่อน ตำพริกก่อนตำพริกก่อน เห็นปะคะเห็นปะคะโอ้ทำไมมันเป็นมืดมืด มันอยู่กับไฟหรือเปล่าเป็นมืดมืด ไม่ว่าเปิดไฟ หลอดกลางเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน อากาศก็เป็นมืดมืดในครัวมันมืดมืดค่ะ อืมตำพริกก่อน ทำเผ็ดไปตัวเองก็จะกินไม่ได้ เนี่ย น้ำพริกปลาแห้งพริกปลา ช่อนย่าง อันนี้หัวหอมหัวกระเทียม หาแนวมาแกมผักค่ะพี่น้องถ้ากินข้าวกับน้ำพริกมันจะ แบบมันอร่อย เรียกว่า ขาดน้ำพริกไปได้คือแบบ กินข้าวได้อะเนาะพี่น้องเนาะ มันอร่อยมันอร่อยมันมีผักค่ะพี่น้องมันแซ่บค่ะมันแซ่บ หาผักมาแก้มค่ะ ยังมีแตงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวยายว่าจะแตงมาหั่น มีแตงมีมะเขือ ค่ะพี่น้องเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายว่าเอาผักออกค่ะพี่น้องผักยายว่าสิเละ ยายว่าลวกผักอยู่ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเอามาใส่น้ำเย็นก่อน น้ำเย็นก่อนนะคะ แช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ แป๊บเดียวค่ะพี่น้องแป๊บนึงค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แช่น้ำเย็นไว้ก่อน กินข้าว กินน้ำพริก เนี่ย หอม หอมพริกแห้งกับหัวหอมกับกระเทียมใส่กันมันหอมเนาะค่ะเนาะหอมหอมพี่น้อง หอมดีหอมดี พอยังคะพอยังคะพอยังคะ พอแล้วเนาะค่ะเนาะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวยายวาดสิเอาปลามาบัดปลายายวาดนี่สิตำละเอียดบ่เนาะหรือสิสับเอาเนาะบัด ปลาย่างปลาย่างนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจับดูเนื้อปลาก่อน จับดูเนื้อปลาก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวยายวาดแกะใส่ครกเลยค่ะ แกะใส่ครกเลย ปลาช่อนเนี่ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หอมนะพี่น้องหอมหอมค่ะ หอมรอมาตำตำเป็นน้ำพริกค่ะพี่น้อง เราจะมาแกะ แกะก้างออก แกะก้างออกก่อนเด้อค่ะเด้อ มีก้างอยู่นะคะมีก้างอยู่นะคะ กินข้าวกับน้ำพริกแต่ก้างติดคอไม่ไหวนะคะ มีก้างอยู่นะคะ แล้วก็จะตำให้ละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง ปลาช่อนตัวเดียวนี่เจ็ดสิบบาทค่ะพี่น้อง เนี่ย ปลาช่อนตัวนี้เจ็ดสิบบาทเด้อค่ะเพราะมันถูกๆค่ะพี่น้อง เก็บก้างออกด้วยค่ะ เรากินเองไม่เป็นไรค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่ถุงมือก็ได้ อันนี้คือเราทำรับประทานเองเนาะค่ะเนาะเราเฮ็ดกินเองกะบ่ใส่ถุงมือก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ทำกินเองอร่อยเองค่ะ ตำได้อันนี้ตำได้ไม่มีก้าง น้ำพริกปลาช่อนน้ำพริกปลาช่อน ป่นปลาบ้านเฮานั่นแหละค่ะพี่น้อง ต้องเก็บก้างออกให้ดี ถ้ามันมีก้างเดี๋ยวกินน้ำพริก ก้างติดคอมีก้างอยู่เด้อค่ะปลาช่อนก็มีก้างเด้อค่ะพี่น้อง ปลาช่อนก็มีก้างนะคะไม่เหมือนปลาทูเด้อค่ะเด้อ ปลาทูนี่ง่ายที่สุดค่ะเฮ็ดน้ำพริก อันนี้คือ บ่ต้มบ่หยังเนาะค่ะเนาะเอาแบบนี้มันหอมดีค่ะ เอาแบบย่างแบบ แบบนี้มันสิหอม ขั่วพริกขั่วหัวหอมกระเทียมพริกแห้งนี่ เปลี่ยนจากพริกสดมาเป็นพริกแห้ง ใครก็ทำได้ใครๆก็ทำเป็นค่ะพี่น้องสูตรไผก็สูตรไผเนาะค่ะเนาะอยากแบบใดก็เฮ็ดกินแบบนั้นค่ะพี่น้องสูตรคิดอยากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สูตรนี้ก็สูตรอยากกินค่ะอาหารบ้านๆอีสานบ้านเราค่ะพี่น้อง อาหารแบบบ้านๆอยากทำอะไรอยากกินอะไรก็ทำเอาค่ะพี่น้อง นึกอยากกินอะไรก็ทำค่ะพี่น้อง อยากกินอะไรเนาะวันนี้ก็คิดหามา ทำไปก็ได้คลิปไปถ่ายคลิปไป อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง คลิปอาหารคลิปอาหาร วันนี้อยากกินน้ำพริกก็ทำน้ำพริกอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะค่ะเนาะ อุ้ยได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องตัวใหญ่ได้เยอะ ได้เยอะมาก ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ตอนแรกอ่ะยายวาดคิดว่า จะเอามาทำต้มโค้ง แต่ยายวาดเป็นประเภทที่ว่ากินข้าวกินแกงไม่ไม่อยู่ท้องยายวาดชอบกินน้ำพริกมีผัก ก็เลย เปลี่ยนเมนูค่ะมีผักอยู่ลูกสาวเสือ ผักกวางตุ้งผักบรอกโคลี่ผักอะไรมาใส่ตู้เย็นไว้ยายวาดก็ ไปคัดสรรมาเลือกมา ลวกจิ้มค่ะ เอามาลวกกินกับป่นเนาะค่ะเนาะป่นบ้านเฮามีผักหลายๆก็แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนั่น แค่เก็บ หาเก็บยอดดอกแคกับยอดกฐินข้างรั้ว โอ้ยแซ่บแล้วพี่น้องฟินแล้ว กฐินข้างล้วน ยอดอ่อนๆฝักอ่อนๆน่ะยายบาดมักหลาย อันนี้ต้องกินผักเก๊กเนาะพี่น้องเนาะ กินผักเก๊กผักตลาด ผักบ้านเราก็จริงแต่ต้องไปซื้อจากตลาดค่ะพี่น้องอืมได้แล้วยายบาดล้างมือก่อน ไปเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆค่ะพี่น้อง อย่าบ่ให้เกินเวลาก็แล้วกัน ทำให้ได้เวลาก็แล้วกันค่ะ ไม่ให้เกินค่ะพี่น้องใจเย็นๆค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆไว้ก่อนนวลน้อง แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง นี่ว่าจะตำแล้วนะคะจะตำแล้วนะคะ แกะเสร็จแล้วตำค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยๆเช็ดมือก่อนค่ะพี่น้อง หลังจากเขาจับปลาแล้วเขาก็ต้องล้างมือให้สะอาด ก่อนสิเฮ็ดเขาก็ล้างให้สะอาดค่ะพี่น้องเฮ็ดเองกินเองเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่ถุงมือบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เราก็จะตำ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 ค่ะอ้าวตำไป ละเอียดอยู่หรอกเพราะว่าเนื้อนิ่มดีอยู่ มาถึงก็แข็ง แต่แข็งนี่สิบ่ สิตำบ่ได้เนาะค่ะต้องสับ วันนี้หันเหจากปลาทูมากินปลาช่อนค่ะพี่น้อง ปลาทูก็มาเป็นปลาช่อน อันนี้คือน้ำปลาร้าต้ม มา วันไหนก็ไม่พ้นน้ำพริก โอ้นี่ก้าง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 มีก้างอยู่เดี๋ยวเอาก้างออกก่อน ไปกินน้ำพริกก้างจะติดคอไปไหนล่ะ ไหนล่ะ ใช่หรือเปล่า หอมหอมพี่น้องหอมพริกแห้ง หอมพริกแห้งคั่วแล้วหอมใส่กันกับปลาย่างหอมใส่กันกับหัวหอมหัวกระเทียมที่เราคั่ว หอมมากเลยค่ะ อื้อหือ ปลาช่อนอย่างเงี้ยมาทำน้ำยาขนมจีนก็อร่อยเด้อนี่พี่น้อง แต่วันนี้เรากินน้ำพริกก่อนนะคะ เอาไว้วันหน้าเราค่อยทำ วันนี้กินเป็นน้ำพริกก่อน นี่ปลามันบ่ได้ไอ้นี่มันก็สิตำยากแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง สิตำ ช้าแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าปลาเฮา เป็นปลาย่างเป็นปลา ที่บ่ได้สับเนาะค่ะเนาะยายวาดแกะตำเลยค่ะ อุ้ยหอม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 ยังไม่ทันได้ปรุงรสเลยหอมละ รสชาติก็ ก็ไม่มีอะไรนะคะก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มแล้วก็จะ ใส่ชูรสนั่นแหละค่ะพี่น้อง อืม ดูสิว่า ได้หรือยังพี่น้อง แตกแล้วค่ะเนื้อได้เลยค่ะ แตกแล้วค่ะนี่ ได้แล้วยายว่าจะเอาไอ้นี่ใส่ ยายว่าจะเอาไอ้น้ำปลาร้ามาใส่นะคะ ตำละเอียดตำแตกแล้วค่ะไม่ถึงกับละเอียดพี่น้องไม่ถึงกับละเอียดนะคะเนาะละเอียดไปกับบ่แซ่บค่ะ เอาแค่พอ แตกๆนะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง ทำเผ็ดไปก็จะกินไม่ได้อีกนี่เห็นแล้วก้างที่ยายว่าเห็นเมื่อกี้นี่แวบๆๆเห็นแล้วเหรอ นี่เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะติดคอเอา ออกมาแล้วออกมาแล้ว จะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้า ปลาร้าที่ยายวาดต้มไว้นะคะเนาะ เห็นป่ะพี่น้อง ต้มต้มสุกแล้วนะคะต้มสุกแล้วค่ะ แล้วเราค่อยๆเอาใส่ค่ะ ค่อยเอาใส่นะคะ ค่อยเอาใส่ค่ะ เราก็จะ กะว่าเราจะประมาณไหน โอ้โหพี่น้องเข้มข้นมากเลยค่ะ ใส่อีกค่ะใส่อีก ใส่อีกนะคะ ใส่เข้าไปยังยังได้เยอะอยู่ โอ้โหน้ำพริกถ้วยเบ้อเร่อเลยเลยนี่ พริกถ้วยใหญ่แล้วนี่ ไม่ใช่น้ำพริกถ้วยเล็กแล้วนี่ ใส่อีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวว่าก็จะไปเอาอูมามิมาใส่นะคะ ใส่อูมามิหน่อย ไม่ใส่อูมามิจะไม่อร่อย เติมอูมามิเติมอูมามิ ค่ะพี่น้อง อูมามิเข้าไปนิดนึง ชึบนี่ แล้วทำไมอร่อยก็เติมใหม่ค่ะพี่น้อง นี่คือป่นปลาบ้านเฮา ป่นปลาใส่น้ำปลาร้า น้ำพริกปลาย่าง เดี๋ยวเราจะลองลองชิมดูก่อนว่า รสชาติเขาจะเป็นยังไงจะได้ไหม สวยแต่หน้าตาหรือรสชาติจะไม่ได้ ชิมก่อนค่ะพี่น้อง ชิมก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม พี่น้อง หอม หอมมากหอมมากหอมมาก หอมจริงๆค่ะ เดี๋ยวยายว่าใส่มะนาวเข้าไปซีกหนึ่งนะคะ มากับพี่น้อง เติมมะนาวเข้าไปซีกหนึ่ง อืม ได้รสชาติ น้ำพริกปลาย่างน้ำพริกปลาย่างยายวาด พริกข้าวกระขัวพริกแห้ง หัวหอมหัวกระเทียมแค่นั้นแหละค่ะ มา ชิมดูรสชาติอีกทีนึง ยายวาดชิมดูอีกทีนึง คือรสให้รสจัดๆนะพี่น้องให้กินกับผักเนาะค่ะเนาะ ไปกินกับผักกับข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องเอ้ย ผักหลายๆบัดนี้ อืม ใช่เลย อย่างนี้แหละใช่เลย มาเดี๋ยวว่าจะตักใส่ถ้วย เดี๋ยวว่าจะตักใส่ถ้วยนะคะ ผักเยอะๆ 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 เอาน้ำพริกมาเทลง พริกมานะพริกมา เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่คะ พริกมานะพริกมา พริกมา ช้อนมาช้อนมา น้ำพริกไม่ยอมลง พี่น้องโอ้ย ช้อนมาช้อนมาน้ำพริกไม่ยอมลง บุ้ยพี่น้อง คัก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 ขนาด คักขนาดคักขนาดเสียงโคกบาน เออจะได้เอากันขูดเอากันโคกกันแซ่บ หอม หอมมาก หอมหวนชวนรับประทานมากๆเลยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ จัดให้ดูนะคะ จัดให้ดูค่ะ จัดให้ดูนะคะ พี่น้องจัดให้เบิ่งก่อนค่ะ จัดให้เบิ่งก่อนค่ะ จัดให้ดูก่อนนะคะ พี่น้อง ว่ายายวาดมีผักอะไรมาแก้มด้วย พี่น้องผักยายวาดหลายหลาย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราจะดูภาพกันชัดๆนะคะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือน้ำพริกปลาย่างนะพี่น้องเนาะ น้ำพริกปลาย่างฝีมือยายวาดเฮ็ดแบบบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ปลาช่อนย่าง พร้อมผักแก้มเยอะๆหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง ผักหลายอย่างรวมกันค่ะพี่น้อง ผักแก้มหลายๆอย่างหลายๆแนว ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมแล้วค่ะเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายวาดได้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เฮ็ดน้ำพริกปลาย่างเนาะค่ะเนาะน้ำพริกปลาช่อนย่าง มาค่ะแซ่บๆกับยายวาดค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกดกระดิ่งดำให้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง bye bye love love ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ